กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก ในนามของกรรมาธิการร่วมกันขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ให้ความเห็นชอบต่อ ร่างรายงานของ กรรมาธิการร่วมกัน และขออนุญาตเรียน ต่อท่านสมาชิกว่า ร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ ที่ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการร่วมกันสองสภาจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ในวันพุธที่สองกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งผมและคณะก็จะเป็นตัวแทนของพวกเรา ในการที่จะไปชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎร ด้วยเช่นกันนะครับ และหากสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบก็จะถือว่า ขั้นตอนในฝ่ายนิติบัญญัติ สำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เมื่อสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบตามร่าง ของกรรมาธิการร่วมกันที่วุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาอีกครั้งครับ